บุบ เอา ตึงอีกแล้วว่ะพูดเหมือนตาเห็นเลยบับ <laughs> ผมบอกแล้วว่ามัน ใหญ่มากครับตัวนี้ ดู โอ้โหนี่ชะโดบินนะฮะ เตี๋ยวเรือของแท้ ผมเอา เส้นเล็ก เล็กน้ำคุกคิกพิเศษเตี๋ยวเรือก็ต้องกินในเรือใช่ไหม สวัสดีครับผมตุ้ม TSF นะครับวันนี้เปลี่ยนสถานที่ใหม่ครับเป็นคลองบางบอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับไตเก๋นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเขตแถบนี้นะครับไตเก๋วันนี้เราจะพาไปตามล่าหาสัตว์ยักษ์นะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าครับแต่ว่าสถิติที่นี่มีขึ้นไปแล้วนะครับ10 โลกับ11 โลนะครับจากคลองที่นี่นะครับ วันนี้ไตเก๋นี่เคยพาผมไปโดนชะโดไซส์5นะครับตอนที่ไปคลองบางมดนะครับกับไซส์3นะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาถิ่นบ้านแกบ้างนะครับไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ต้องลองดูครับ โอ้โหหลุดว่ะ เฮ้ย ไม่ถึงเบ็ดแต่ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ว่ะ โอ้โหหลุด โอ้โห
กัดไปถึงเบ็ดปะ
ถึง แม่งชอบกัดทีเผลอ พอจังหวะเก่งข้อรอนี่แม่งไม่กัดนะ กัดไม่โดนหรอพี่ มันจะเข้าไปที่เลยปะ เท้ามา ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก โอ้โห โอ้ไอ้ป๊อก ห้าวจริง ครับปลายางคิงป๊อกนี่ครับสีฟ้าครับ นี่ครับไอ้ป๊อกไซโลนะครับ ไปกัดจนโดนครับนี่ห้าวนัก โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยครับ ไป
ไม่ตกก็มีฟังตลอด
เตี๋ยวเรือของแท้
เอาแล้วกู
ยันมันจะยันกันอยู่พอดี
ไม่กิน
ฮะ
เหลืองจำผิดแล้ว
อันนี้เหลืองเดี๋ยวเรือลวกแล้วก็ได้
ฮะ เล่นด้วย โอ้ รับด้วย
เหมือนประเพณีไหว้บ๊ะจ่าง เออลอยน้ำ
ผมเอา เส้นเล็ก เล็กน้ำคุกคิกพิเศษ
แล้วคุกคิกด้วย
เล็กน้ำผุกขิก บะหมี่หมดเอาแต่ไร
ขอบคุณครับ
ของผมเหรอ
นี่ครับบะหมี่ของผม
เล็กแห้ง
เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องกินในเรือใช่ไหม
ปีหน้าไม่ค่อยได้ป่า
กากหมูยังไม่เห็นเลย มาทีไรก็ไม่ถึงสักทีเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปสองเส้น
ไม่เป็นไร
มาวันนี้พลังงานเต็มร้อย โหแม่งโคตรอิ่มเลย โอ้โห
ตายมั้งอะ
โหนี่ชะโดบินนะฮะ บินไปชนสันเขื่อนเลยดังปุ๊กเลยมันคงงงนะเกิดอะไรขึ้นกับกู เจอชะโดไหมครับ
ไม่ค่อยมีแล้วเมื่อก่อนนะเยอะ
โอ้โหใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ มันจะขึ้นเบอร์เนี่ยเยอะ
เมื่อกี้ไซส์ไม่ใหญ่นะ เฮ้ยแถวนี้มันน่ามีนะเนี่ย ภาพมันแบบ ที่อยู่ของสัตว์ประหลาดชัดๆ อันนี้บ่อตกปลา อืมโอ้โหไม่อยู่พี่ บุบ เอาอืม อืม บึบเลยจริงๆว่ะ เออ แม่งบึบเลยอ่ะ เฮ้ยมีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ อย่าเข้าอย่า โอ้ยจะเข้าป่า ปั๊มก่อนทีนึง เฮ้ยแม่งมีไซส์ว่ะพี่ ปั๊มอีกทีนึง เฮ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อ๋ออย่าเพิ่งเฮ้ยมีตอมีตอ ต้องให้แม่งไปกลางคลอง อย่าเข้าตอนะ เบ็ดมิดแบบพี่ ผมมองไม่เห็น อ๋อมิดก็สบาย เอ้ยยา แม่งมีไซส์อีกแล้วตัวนี้ ตึงอีกแล้วว่ะ พูดเหมือนตาเห็นเลยบับ <laughs> แม่งบับเลย เออ โอ้โห นี่ครับ แม่งม่วงเลยอ่ะแม่งไม่ดำแล้วแม่งม่วงแล้วอ่ะ นี่ครับโอ้โหไตเก๋ แน่นอนครับ
หลบน้องมัน แต่พูดบับมันกัดจริงเลยนะ
แม่งบัดแล้วแม่งกัดเลยแม่งสั่งได้เลยนี่หว่าพี่ว่าเท่าไหร่
เกินสี่อ่ะ
ผมก็ว่าเกิน4นี่นะครับไตเก๋ครับ โอ้พาผมมาโดนแล้วนี่ ยังตึง เดี๋ยวจะลองชั่งดูครับ ตัวนี้ผมว่ามี4ครับ4ขึ้น ผมบอกว่ามัน ใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับดู ใหญ่จริงอ่ะตัวเนี้ยลองชั่งดูนะครับนี่ครับกัด King Frog สีส้มอีกแล้วนะครับส้มหยุดนะครับสะดุดปลาเลยนะฮะนี่ตัวนี้สั่งได้เลยฮะตัวนี้
ถึงเกือบถึงสาย
<laughs> บอกบับแม่งบับเลย การันตีได้เลยว่าไอ้ที่กัดแบบกัดเชาะกัดซุปเนี่ยโอ้โหแม่งขึ้นมาจะตึงทุกตัว แต่พวกที่แบบตู้ตามเนี่ยแม่งแบบ มาเป็นไอ้ป๊อกตลอดอ่ะ โอเคนี่ครับ00นะครับ เดี๋ยวนี้เราลองดูไซส์กันว่ามันจะ น้ำหนักเท่าไหร่ นิ่งยัง
นี่เลย
เท่าไหร่
449 4.91
4.9 โอ้โหนี่ครับ ดูนะนี่ 4.9 ครับ ไซส์ตึงอีกแล้วตัวนี้ เกือบ5โลนะครับตัวนี้แล้วเดี๋ยวตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับ สถิติที่คลองบางบอนตัวนี้เป็น 4.9 นะครับที่ผมตกไว้นะครับ แน่นอนอ่ะ
แล้วออกไปดูคืน คือดูแล้วปลามกัดดีก็เลยลองออกมาดูลองดู
เป็นไง
ยอดไม้เลย
ฮะ
สายไฟบ้างยอดไม้บ้างไง แล้วที่เราก็ปล่อยเหมือนตอนตีกลางวันน่ะแหละ จังหวะปล่อยมืออะไรอะมองไปตรงนู้นตรงนี้แต่มันก็
แล้วปลามันกัดดีจริงปะ
เนี่ยพายเรือน้ำก็ชอบไป
เฮ้ย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว เห็นปลายปะ เห็นคลื่นนะเมื่อกี้ เฮ้ยมีไซส์เนี่ย เอาอย่ามองไม่เห็นสายไฟ เหี้ยตกใจ แม่งตกใจเลยอะ เจอไอ้ป๊อกห้าว